สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาเชียงใหม่นะฮะ แยก กองทรายเส้นต้นยางสารภีจากเชียงใหม่จะไปลำพูนนะ อยู่ระหว่างกลางทางเลยนะ ระหว่างเชียงใหม่ลำพูนเลยนะ แต่นี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ อ่ะ มาดูกันคัน Air Gear Overset Mark 2 นะครับ ของนันนิกอัมบาโดนะครับ weight ที่เห็นความยาวที่เห็นก็จะเป็นคัน bait
เบสอย่างเดียวครับ
คัน bait นะครับ ความยาว6ฟุต8ท่อนเดียวนะครับ weight คันอยู่ที่ 10-20 ปอนด์ซองสีแดงมาก แดงแรงฤทธิ์มากนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณไม้แกะกันดีกว่า ปึ๊บ ใช้กันเยอะนะ แต่สินค้าน้อยมากเลยนะ
ยัง
เอาคันไนลิง
ไก่ฟูจิครับ
ไกฟูจินะครับ เอาคันไนลิงยังไง นี่ แหวนข้างใน เอาคันไนลิง แหวนจะออกสีอะไรนะไม้
น่าจะออกเทาๆหน่อย
เทาๆดำๆไกด์อะไร
เทาๆฟ้านิด
ไกด์ฟูจิใช่ไหม
ๆไก่ฟูจิสิครับ
ไกด์ฟูจินะ ตอบฟูจิเลยนะ
นี่ครับ
overhead
overseas
set เอา overhead เวอร์ละ overset Mark 2 นะฮะ ด้ามเต็มเลย ด้ามก๊อก
การโปรแกรม
นะครับ ดูตูดครับ Air Gear นี่มีลิงแต่งตรงนี้ด้วย 1 จุดนะครับ โอ้วิบวับมากเลย ตรงนี้เขียนว่า Nick Armado เป็นลายเซ็นนูนๆมาเลยนะ หมุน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  ว่า Receipt Fuji นะครับ ตอกฟูจิตรงนี้เลยนะครับ นะ เอากันดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆฟูจินะครับ Air Gear Overset Mark II ด้านนี้เขียนอะไร ความยาว6ฟุต8 Action 10-20 ปอนด์ นะครับ ไกด์มีทั้งหมดอยู่เป็นไกด์ฟูจิหมดเลยนะครับ
เยอะครับ
เป็น Alconite ring นะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว
ครับ
อุ้ยเท่าชิมาโน่เลย <laughs> มันเทียบกันไม่ได้นะ
ใช่ครับแต่ รู้สึกว่าจะหนักกว่าหน่อยนะ
อ่ะ เอามันแน่นอนเอาไหม แน่นอนอ่ะแต่ถามว่าใน
ใช่ครับ มันบ่ได้หนักครับ
ราคาขนาดนี้นะ
มันบ่หนักนะ
ไซส์ขนาดนี้นะ ไม่ได้หนักนะครับ weight 10 20 นี่ไปเล่นช่อนชะโดได้สบายๆเลยนะครับ
ไม่หนักไม่หนัก
บางคนก็เห็นเอาไปเล่นทะเลมันก็ได้นะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นยังไง นะครับ บางคนก็นี่ซื้อไปปุ๊บไปเคลือบ ร้านเรามีน้ำยาเคลือบเหลือไหม
อือครับ
มีอยู่นะ น้ำยาเคลือบที่เป็นตัว AB นะ
ครับ
ไม่ใช่ปุ๋ย AB นะไหม
ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> น้ำยาเคลือบนะครับ ตัวนี้นะ ที่ร้านก็มีขายนะครับหรือว่าใครจะใช้แบบด้ามเปื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค 10ไกด์เวทเป็นไง
พอพอพอ
อุ้ย
ยังจะซื้ออีกครั้งแล้ว
ตายละเอา X พายดีกว่า
แหม เอ็กไปครั้งแล้วอะไรอีกครั้งแล้ว
10 20นี่ปลายเขาถือว่าโอเคอยู่นะไม้
เออ
น้ำหนักถ้าเทียบน้ำหนักนี่ก็ประมาณสัก เท่าไหร่180ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง 150
น่าจะสัก ไม่ผมไม่ถึง130 140นะแค่10
130 อ๋อ
130 140 10 20ไปได้
10 20เฉยๆนะครับ
น่าจะประมาณนั้น
ราคาเป็นไง ไม่แรงนะ
อ่าไม่ถึง2,000นะ
พัน ไม่ถึง2โอเคมายกวัดดีกว่า
ได้
ไกด์10ตัวเวท10 20ชื่อว่าอะไรนะ Over Set
Overset
Mark II
ใช่แล้ว
นันนี่อามาโด
โอ้ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
โอ้ ตึงตึงนะตึงนะ
ปลาย ตึงปลายไม่ค่อยดึงเท่าไหร่แต่ว่ากลางขั้นมาก็ตึงแล้วครับ
ตึงนะขอสองมือ กลางคันนี่มาตึงมากเลยนะ
หนองสวอยเหมือนกันครับ
ลงสวยอยู่นะไม้ยังสั่นอ่ะ
ใช่แล้วเลย
โอ้ถือว่าตึงมากเลยนะไม้
ดึงดึงอยู่ครับตัวดีครับดีดีดีครับ
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ครับ ดีดีครับ
พันเท่าไหร่บอกมาเลยคิดสั้นๆ
1,850 บาทครับ
1,850 บาทเฮ้ยปกติมัน 1,900 ไม่เหรอ
ไม่ใช่1,850ครับ
นี่ครับ Airgear Overset Mark II นะครับ 1,850 เหรอไม่ใช่ 90 ใช่ไหม
50 บาท ครับ
1,850 บาท
ครับ
ค่าจะส่ง
200ครับ
200 บาทนะครับตัวนี้นะ Airgear Overset Mark II แน่ วัดเป็นโดนเขาบอกวัดเป็นโดน <laughs> ตึงๆเลย
กันตึงๆนะน่าใช่
โอเคตึงนะ
<laughs> ดึงอยู่วัดเขาแน่นอน
โอ้ตึงมากเลยนะดูดิดูปลายดิ
ใช้ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยโอเคไปกันก่อนอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะครับ นี่1,850 บาทค่าจะส่ง200 บาท รู้เรื่องไป